เคครับคนดูก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ หรือว่าจะกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ดูอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ดูนะครับผู้ชมเราแค่ไปหน้าที่ช่องของพี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาเพียงแค่ 50 บาทนะครับ จะเป็นใจเกเรเริ่มต้นนะครับ 50 บาท แล้วก็ใจเกเรเต็มตัวนะครับ 80 บาท แล้วก็ไอเต้านะครับ 150 หรือว่าใครที่มีแบบ เงินหนาๆหน่อยก็300นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ1,500นะครับ ก็แค่เราแค่สมัคร 50 บาทก็เข้า Discord นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มเพื่อนในเกมพี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก donate ก็ donate เป็น Super Chat ได้นะครับใน live stream พี่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลยคุณผู้ชมก็สวัสดีท่านคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องปัทมวันนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็มาอยู่กันในแบบ Anime Adventure กันนะครับคุณผู้ชม โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปจัดอันดับนะครับขออภัยนะครับจัดอันดับ 6 ตัวละครที่คนนิยมหยิบมาเล่นเยอะที่สุดนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องอื่นหยิบมาเล่นเยอะที่สุดที่เห็นบ่อยที่สุดนะครับ หรือว่าสำหรับพี่ที่ live stream นะครับ ทุกวันนะครับเราก็เห็นนะครับว่าคนหยิบมาเล่นเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวถึงรวมถึงตัวถึงพี่เองด้วยนะครับ ว่าหยิบมาเล่นเยอะที่สุดนะครับ ก็มีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ 6 ตัวละครนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ตัวละครแรกนะครับ จะเป็นตัวละครอย่างเช่นตัวละครไอเซนนั่นเองนะครับ ตัวละครไอเซนนี้เป็นตัวละครที่เป็น beta นานแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นได้นะครับ ก็เอามาหยิบมาเล่นได้นะครับ เป็นตัวละครที่ทำยากก็ยากยากอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ damage เวอร์มากๆนะครับอลังมากๆ ก็ตัวละครนี้แนะนำนะครับ มือใหม่ก็ทำได้นะถ้าตัวเองชอบนะตัวละครนี้มาจากเรื่องบีทนะครับบีทเทพมรณะนี่นะครับเป็นตัวละครไอเซนมีทั้งหมด3ร่างป่ะ3หรือ4ร่างนี่แหละพี่จำไม่ได้แล้วโอเคต่อไปนะครับ ตัวละครที่2นะครับ เป็นตัวละครเมลิโอดัสนะครับ มาจากเรื่อง7บาปนั่นเองนะครับผู้ชมตัวละครนี้เป็นตัวละครเบต้ากาวปัจจุบันเลยนะครับ คือตัวละคร กายภาพเบต้ากาวคือตัวละครไหนสู้ตัวละครนี้ไม่ได้เลยนะครับ เป็นตัวละครที่โหดมากๆนะครับ เป็นพระเอกด้วยเนาะมันก็เลยโหดเป็นธรรมดาระยะก็โอเค ได้หมดทุกอย่างโอเคครับตัวละครที่2นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวละครที่3นะครับ ก็จะเป็นตัวละครจากเรื่องนารูโตะนั่นเองโหมาจากคนละเรื่องเลยเนาะ มาจากเรื่องนารูโตะนะครับ เป็นอิทาจินะครับเป็นตัว burn ไฟที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะครับ ในเวทนะสำหรับเวทแล้วกันนะไอตัวละครนี้เป็นตัวละครเวทไฟนะครับคุณผู้ชม ใครชอบก็อย่าลืมที่จะทำกันด้วยนะ ในอัปเดตที่แล้วก็นำมาใช้ทัวร์นาเมนต์ที่แล้วก็ทัวร์นาเมนต์ก่อนหน้านั้นก็นำมาใช้กันเยอะแยะเลยนะครับเจ้าตัวละครอิทาจิแนะนำว่าให้ทำกันนะ แล้วก็มี relic ของมันด้วยเป็น relic เนตรวงแหวนนะก็อย่าลืมทำด้วยนะครับ ใส่ให้มันด้วย โอเคครับ ต่อไปนะครับ ตัวละครที่4นะครับ จะเป็นตัวละครอย่าง Made in Heaven นะครับ หรือเป็นพุชชี่บ้าหรือพุชชี่นั่นเองนะ ตัวละครนี้ก็ มันยังเป็น beta เขาเรียกว่าอะไรอะเร่งเวลานะครับทำให้ตัวละครทุกตัวละครที่เราเอามานะครับ ตีไวขึ้นเนาะสำหรับมือใหม่ใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมเกมนี้ก็ยังไม่รู้นะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับไป ไปครับตัวละครที่5ครับ จะเป็นตัวละครอย่างเช่นเอมิเลียนั่นเองนะครับเจ้าตัวเอมิเลียนี้ก็คือความสามารถมันคือ slow นะครับเป็นตัวละคร beta slow เนาะที่ทุกคนที่ต้องใช้กันนะทัวร์นาเมนต์ติดบอร์ดทุกๆอย่างนะครับ ใช้ตัวนี้หมดนะครับ แนะนำเลยนะครับว่าตัวนี้ดีมากๆนะครับ ตอนนี้ยังหาไม่ได้แล้วนะครับ ต้องซื้อเอานะ ตัวละครยังต่ำนะน่าจะ120ป่ะ80 120ไม่เกิน120อะคุณผู้ชมประมาณนี้ ถ้า stat ดีๆหน่อยก็น่าจะประมาณ120นะครับคุณผู้ชม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผมไป ตัวละครที่เท่าไหร่วะ3 4 5ครับ ตัวละครที่6นะ เป็นตัวละคร ไฮไลท์เลยนะครับ ก็ตัวละครนี้นะครับ เป็นพระเอกของเกมเกมนี้นะครับ ตัวละครนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่านะครับ คือต้องมีตัวละครแอร์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครแอร์แบบ ตัวละครที่ดีที่สุดแล้วอะตอนนี้นะณปัจจุบันนะพี่ว่ามันเป็นตัวละครที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นเวทนะครับ เป็นเวทแอร์นะครับ ตีแอร์มีโดรนออกมาด้วยเนาะ ตัวละครนี้ก็แนะนำให้ผู้เล่นใหม่นะครับทำกันเยอะๆนะครับ เป็นตัวละครแบก story ได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 6ตัวละครนี้ครับคุณผู้ชมชอบหรือว่าถูกเห็นยังไงคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับใต้ลิงก์คลิปนี้เลยใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวละครไหนที่รู้สึกว่ามันตก meta ไปแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับพี่อ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ให้ช่องPATTAMAONEเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ